สวัสดีครับ ผมแม็กนะครับ Product Specialist บริษัท Canon Marketing Thailand ครับสำหรับวันนี้เราจะมาแนะนำ image.canon นะครับ แพลตฟอร์ม Cloud Upload รูปแบบใหม่จากทาง Canon ให้กับลูกค้าผู้ใช้งานกล้อง Canon นะครับ จะได้รู้ฟังก์ชันหรือว่าฟีเจอร์ดีๆนะครับผม ซึ่งระบบ image.canon นะครับ เป็นระบบจัดเก็บข้อมูลบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับผม มีความอิสระในการใช้งาน เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงข้อดีหรือว่าจุดเด่นของ image.canon กันนะครับ อัปโหลดไฟล์จากกล้องไปยังแพลตฟอร์ม image.canon ในรูปแบบระยะสั้นได้อย่างไม่จำกัด และจัดเก็บไว้ได้นาน 30 วัน แม้ว่าไฟล์ต้นฉบับจะถูกลบโดยอัตโนมัติหลังครบ 30 วัน แต่ไฟล์ภาพขนาดย่อจะแสดงยังคงอยู่ และได้พื้นที่ในการจัดเก็บระยะยาวถึง 10 กิก ดาวน์โหลดภาพลง PC และ Mac โดยอัตโนมัติ Downloader for image.canon ซึ่งมีการให้บริการทางคอมพิวเตอร์ผ่านระบบปฏิบัติการ Windows และ Mac OS ที่ใช้ร่วมกันได้ เพื่อดาวน์โหลดเนื้อหาในบัญชี image.canon ของคุณลงไปยังคอมพิวเตอร์โดยอัตโนมัติ ช่วยให้คุณได้จัดการไฟล์ภาพถ่ายได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้น ส่งต่อไฟล์ภาพนิ่งและไฟล์ภาพเคลื่อนไหวไปยังระบบปฏิบัติการอื่น ๆ โดยอัตโนมัติ เชื่อมต่อ image.canon เข้าบัญชี Google Drive หรือ Flickr และส่งต่อไฟล์ภาพนิ่งและไฟล์ภาพเคลื่อนไหวที่ใช้ร่วมกันกับแอปพลิเคชันอื่นโดยอัตโนมัติ แชร์และสนุกไปกับการถ่ายภาพเข้าถึงภาพถ่ายบน image.canon จากแอปพลิเคชันและเว็บเบราว์เซอร์ที่ใช้งานร่วมกันได้ คลังภาพถ่ายที่ลดความคมชัดเหมาะสำหรับการใช้แชร์ เพื่อให้เพื่อนและครอบครัวผ่านโปรแกรมแชทและแอปโซเชียลมีเดียหรือสั่งพิมพ์ภาพเครื่องพิมพ์แบบพกพาอัตโนมัติ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเข้าสมัคร image.canon กันเลยนะครับ ว่าสมัครยังไง ซึ่งสามารถสมัครได้จากทางสมาร์ทโฟน หรือว่าคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ สำหรับการสมัครเข้าใช้งาน image.canon จากคอมพิวเตอร์นะครับ ให้เราเข้าตัวอินเทอร์เน็ตนะครับผม แล้วก็พิมพ์ตัว URL นะครับ image.canon นะครับ แล้วกด enter นะครับ เมื่อกด enter เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะเข้าสู่เว็บไซต์ image.canon นะครับ ในหน้าหลักเนี่ย ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของความสามารถนะครับ ซึ่งสามารถเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของตัวภูมิภาคได้นะครับผม แล้วก็เปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของตัวภาษาที่ใช้งานนะครับผม เพื่อง่ายต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับ พอตอนนี้ก็จะเห็นเกี่ยวกับเรื่องของหน้าต่างตัวนี้นะครับ สามารถเข้าคุณสมบัตินะครับ สิ่งที่ image.canon เนี่ยสามารถทำได้นะครับคำถามที่พบบ่อยก็สามารถเข้าไปอ่านได้ หรือว่าข่าวสารอัปเดตใหม่ๆ เกี่ยวกับเรื่องของตัว image.canon นะครับ แล้วก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของการเริ่มต้นการใช้งานนะครับ วันนี้เราก็จะมาเข้าหัวข้อเริ่มต้นการใช้งาน ซึ่งหัวข้อเริ่มต้นการใช้งานเนี่ยครับ ส่วนแรกเลยเกี่ยวกับเรื่องของการลงชื่อเข้าใช้เนี่ย เราก็จะต้องมีตัว Canon ID นะครับผม หรือว่าผู้ที่ใช้งานตัว Canon Image Gateway อยู่แล้วครับ ก็สามารถกดเข้าไปใช้งานต่อเนื่องได้เลยนะครับผม ในส่วนที่ 2 จะเป็นการสร้าง Canon ID สำหรับผู้ที่ยังไม่มีตัว Canon ID หรือว่ายังไม่เคยใช้งานเกี่ยวกับเรื่องของแพลตฟอร์ม image.canon เลยนะครับ เข้าไปสร้าง Canon ID นะครับ สำหรับการสร้าง Canon ID ของคุณนะครับ ถ้าเกิดเราสร้าง Canon ID แบบง่ายๆเนี่ย ก็สามารถดำเนินการโดยการใช้งาน Google หรือว่า Gmail นะครับ ผูกข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการใช้งานได้เลย ส่วนที่ 2 ก็จะดำเนินการต่อโดยใช้ Facebook นะครับ ส่วนที่ 3 เป็นการดำเนินการต่อโดยใช้ตัว Apple ID ของเรานะครับผม เป็นแบบง่ายๆที่สามารถลิงก์เข้าไปเพื่อ ส่งรายละเอียดข้อมูลในการขอ Canon ID นะครับ แต่วันนี้เราจะมาสมัครเข้าใช้งานด้วยอีเมลนะครับผม ซึ่งจะต้องกรอกเกี่ยวกับเรื่องของตัวรายละเอียดด้วยนะครับ สิ่งแรกที่จะต้องกรอกเลยก็จะเป็นชื่อนะครับ ส่วนที่ 2 ก็จะเป็นนามสกุลนะครับ ส่วนที่ 3 ก็จะเป็นที่อยู่อีเมล ส่วนที่ 4 ก็คือรหัสผ่านที่จะนำมาใช้งานนะครับผม เดี๋ยววันนี้เรามากรอกข้อมูลกันก่อนนะครับ เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดมาที่การสร้างบัญชีผู้ใช้ของฉันนะครับ image.canon ก็จะตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อีเมลนะครับผม เราก็กด เกี่ยวกับเรื่องของการ confirm ความถูกต้องนะครับ แล้วเขาก็จะถามเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อ Canon หรือการรับข้อมูลข่าวสารจากทาง Canon นะครับ แล้วก็กดดำเนินการต่อนะครับ ตัวนี้มาเสร็จปุ๊บนี่เขาก็จะส่งเกี่ยวกับเรื่องของการยืนยันทางอีเมลนะครับ จะส่งข้อมูลจากบัญชีของตัว Canon ID นะครับ ให้ทาง เมลที่เรากรอกไว้นะครับผม ซึ่งถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ยืนยันเกี่ยวกับเรื่องของอีเมลนะครับ จะต้องเข้าไปยืนยันเกี่ยวกับเรื่องของความถูกต้องก่อนนะครับผม เมื่อยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กดเริ่มต้นการใช้งาน โดยเข้าไปที่ลงชื่อเข้าใช้งาน ตัว image.canon จะถามให้ลงทะเบียนเกี่ยวกับเรื่องของกล้อง เลือกโมเดลตัวกล้อง ที่ใช้งานร่วมกับ image.canon จะเป็นกล้อง EOS กล้อง PowerShot หรือกล้อง IXUS ก็ได้ ตัว image.canon จะบอกขั้นตอนเกี่ยวกับเรื่องของการเชื่อมต่อตัวกล้องเข้ากับระบบ image.canon โดยอธิบายเป็นขั้นตอนอย่างละเอียด ซึ่งในขั้นตอนนี้เราจะต้องนำตัวกล้องขึ้นมาเพื่อผูกกับตัว image.canon แล้วจะได้ไอคอนตัว image.canon เพื่ออัปโหลดไฟล์ภาพหรือการใช้งานเพิ่มเติม ส่งไฟล์ภาพไปยังตัว image.canon ในการใช้งาน หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะสมัครการใช้งาน image.canon กันได้นะครับ ในขั้นตอนต่อมาก็กรอกอีเมลที่เคยใช้งานร่วมกับตัว Canon Image Gateway นะครับ เข้าสู่ระบบ เมื่อเข้าสู่ระบบแล้วจะเจอหน้า image.canon ในหัวข้อที่เป็นคลังภาพของเรานะครับ ในตัวคลังภาพของเราก็จะแสดงเกี่ยวกับเรื่องของภาพที่เราโหลดมาเก็บเอาไว้นะครับ ซึ่งมีอยู่2ส่วนด้วยกัน ในส่วนแรกก็จะเป็นภาพในส่วนที่เคยเก็บไว้ตั้งแต่เป็น Canon Image Gateway นะครับ ในส่วนที่2ก็จะเป็นภาพที่เพิ่งโหลดมาจากตัว image.canon นะครับผม ซึ่งเราสามารถกดลูกศรมุมซ้ายมือ เพื่อดูเกี่ยวกับเรื่องของ Account ตัวกล้องที่เคยผูกไว้นะครับ ว่าเราเคยผูกกล้องตัวไหนกับตัว Canon Image Gateway หรือว่าสามารถผูกกล้องตัวใหม่ได้จากตัว image.canon เลย เข้าไปในหัวข้อการเพิ่มกล้องนะครับ ในส่วนฝั่งขวามือนี้การตั้งบริการปลายทางนะครับ สามารถเชื่อมต่อกับตัว Google Drive นะครับผม โดยมีฟังก์ชันการโอนถ่ายรูปภาพโดยอัตโนมัตินะครับ ส่วนที่2ก็จะเป็นตัว Flickr นะครับผม สามารถโอนถ่ายรูปภาพโดยอัตโนมัติจากตัว Flickr ได้นะครับ ในส่วนที่3ก็จะเป็นตัว YouTube Streaming Live นะครับ สามารถ Streaming Live โดย YouTube ได้แบบง่ายๆเลยนะครับผม แต่ตัวนี้จะต้องมีตัวกล้องที่ Support หรือกล้องที่รองรับในตัวการใช้งานในตัว Streaming Live นะครับ เข้ากลับไปที่ดูรูปภาพทั้งหมด ในตัวรูปภาพที่ดาวน์โหลดมาใหม่นะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของวันบอกว่าไฟล์ภาพตัวนี้เหลือสิทธิ์เกี่ยวกับเรื่องของการเก็บภาพในระยะสั้นนะครับ อีก 29 วัน ส่วนอันที่2ก็จะเหลือ 24 วันนะครับผม ซึ่งเป็นวันอัปโหลดที่แตกต่างกันนะครับ ในระยะสั้นก็สามารถเก็บไฟล์ภาพได้ทั้งหมด 30 วันนะครับ ตัวล่างตัวนี้ก็จะเหลือ 17 วันนะครับผม และยังมีแถบเมนูที่จะอยู่ทางด้านขวามือด้านบนนะครับ ในส่วนแรกเกี่ยวกับเรื่องของการดูพื้นที่ในการจัดเก็บภาพระยะยาว ซึ่งก็คือ 10 กิกนะครับผม ส่วนที่ 2 นี่จะเกี่ยวกับเรื่องของดาวน์โหลดไฟล์ภาพลงในตัวคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับ ส่วนที่ 3 ก็คือตัวลบ ออกนะครับผม ลบไฟล์ภาพออก และยังสามารถกดเลขเครื่องหมายบวกตัวนี้นะครับผม กดตัวเครื่องหมายบวกเพื่อที่จะเซฟรูปภาพที่อยู่ในตัวคอมพิวเตอร์เนี่ย เข้าไปสู่ image.canon ได้อีกด้วยนะครับ ส่วนหัวข้อจุดไข่ปลา 3 จุดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ หัวข้อเพิ่มเติมนะครับผมของตัว image.canon สำหรับข้อมูลบัญชีผู้ใช้นะครับ หรือการออกจากระบบต่างๆ ก็จะสามารถทำได้จากตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นส่วนที่จัดเก็บไฟล์ภาพถาวรนะครับ จะมีลักษณะที่ขึ้นมาเป็นลักษณะของตัวสีน้ำเงินในรูปแบบนี้นะครับ ซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนการจัดเก็บไฟล์ภาพระยะสั้นเนี่ยครับผมให้เป็น เปลี่ยนเป็นการจัดเก็บไฟล์ภาพถาวรได้โดยการกดตัวเมนู ลูกศรสี่เหลี่ยมชี้ขึ้นบนด้านขวามือตรงนี้นะครับ จัดเก็บในพื้นที่จัดเก็บ 10 กิกนะครับ เขาจะขึ้นแถบเมนูนะครับ ให้เราติ๊กว่าเราจะปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของไฟล์ภาพตัวไหนนะครับ เป็นตัวจัดเก็บระยะยาว 10 กิก สำหรับในวันนี้ผมจะติ๊กเลือกตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 นี้นะครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้น กดตกลง 4 ไฟล์ภาพนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของรูปแบบในการจัดเก็บระยะสั้น 30 วันนะครับ เปลี่ยนเป็นการจัดเก็บระยะยาวนะครับผม อย่างถาวรให้เอง เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ ก็กดจบเกี่ยวกับเรื่องของการใช้งานนะครับ โดยการล็อก เอาท์ออกจากระบบ อยู่ที่แถบเมนูด้านขวามือนะครับผมกดออกจากระบบเพื่อเป็นการล็อกเอาท์ image.canon ของเรานะครับ